ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการอัปเกรดคอมพิวเตอร์ครั้งแรกของผมเลยนะครับ โดยที่ผมไม่มีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้มาก่อนเลยนะครับ ผมศึกษาจาก YouTube เองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเปิดมาเรามาเจอหน้าเกมนะครับ Far Cry หก ใน Steam นะครับ แน่นอนว่าดูความจำมันสิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคอมผมเนี่ย มันรับไม่ไหวนะครับ มันไม่มีหน่วยความจำพอที่จะรับเกมนี้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกคนมาดูนะ นี่หน่วยความจำในเครื่องผม นะ อีกอันนึงก็คือแดง อีกอันนึงก็คือใกล้เต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมา ดูการอัปเกรดคอมครั้งแรกของผมกันนะครับ ซึ่งผมก็ทำโดยที่แบบก็ไม่ได้มีความรู้มาก่อนนะครับ ก็ศึกษาเอาแบบงูงูปลาปลาไปนะครับ ก่อนอื่นเลยผมมาหาที่ใส่ เอส ดี card ของเรานะครับ ซึ่งปรากฏว่าเราเจอว่ามันอยู่ใต้การ์ดจอของเรานะครับ นี่ผมวงกลมไว้ให้แล้วสีแดงๆนะครับ เป็นจุดๆสามจุดนะตรงนั้นน่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมาถอดตัวของการ์ดจอของเรานะครับ ซึ่งเราจะต้องมาถอดไอ ไอตัวยึดที่อยู่ด้านหลังเคสของเราก่อนนะครับ มันจะเป็นน็อตยึดอยู่นะครับ นี่สองตัวนี้นะครับน็อตยึดที่ผมวงกลมไว้ พอเราถอดปุ๊บเราก็ทำการขันมันออกนะ พอขันปุ๊บมันก็จะหลุดแล้วก็ทำให้เรา เอ่อสามารถดึงตัวของการ์ดจอออกมาได้ หรือว่าการ์ดจอเนี่ยมันจะไม่ติดอยู่กับตัวคอมนะครับ ต่อมาพอเราขันหลังเคสเสร็จปุ๊บนะเราก็มาดูด้านหน้า เราก็จะต้องมาถอดนะสายไฟที่ต่อเข้ากับ ตัวของการ์ดจอนะครับ ซึ่งมันอยู่ด้านหน้านะครับ มันอยู่ด้านหน้า อ่าเดี๋ยวทุกคนดูนะครับ อ่านี่ไง นี่ที่ผมวงกลมไว้ อันนี้คือสายไฟที่เราต้องถอดนะครับ แล้วมันก็จะมีเป็นเหมือนกับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร ผมเรียกมันว่าขาล็อกของมันแล้วกันนะครับ ผมต้องกดลงก่อนนะ พอทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะดึงการ์ดจอออกมาได้เลยนะครับ พอดึงก็จะมีลักษณะแบบนี้เลย อ่า ต่อมาก็จะเป็นการใส่ เอส เอส ดี card ของเรานะครับ ถึงไอตอนนี้ผมก็กำลังวัดอยู่ นะ ผมกำลังวัดอยู่ว่าเออมัน ขนาดยาวประมาณไหนประมาณไหนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องใส่ขารอง เอส เอส ดี card ของเราเข้าไปนะครับ ด้วยความที่ผมเป็นมือใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยเออไม่กล้าที่จะแบบใส่เข้าไปแบบแรงๆครับ ผมทำแบบเบาๆเบามือที่สุดแล้วนะครับ อ่าดูดูดูในคลิปได้เลยนะครับดูในคลิปได้เลย ผมก็แบบไม่ไม่กล้าไง ไม่กล้าที่จะใส่ไป แรงๆนะครับ ก็แบบทำแบบถนอมถนอมหน่อย อ่าแต่นี้ยังเป็นการวัดอยู่นะครับ ผมผมไม่มั่นใจก็เลย ทาบใส่ไปดูก่อนนะครับ วัดว่าเราจะใส่ขารอง เอส เอส ดี card ไว้บริเวณจุดไหนนะครับ เสียงโดเสียงลมก็จะดังหน่อยนะครับ เสียงลมก็จะดังหน่อย อ่า ตอนนี้คือรู้แล้วว่าเราจะต้องใส่ขารอง เอส เอส ดี card ไว้จุดไหนนะครับ ก็คือจุดสุดท้ายเลย ก็คือยาวสุดเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ ผมเรียกมันว่าขารอง ขารอง เอส เอส ดี card นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน มันเป็นเหมือนน็อตรองอ่ะ อ่า น็อตรอง อืม อ่า ตอนนี้เราก็ถอดออกมานะครับ หลังจากที่เราวัดเสร็จแล้ว อ่า ปรากฏว่ามันยาวถึงตรงนั้นพอดี เราก็ใส่น็อตลงไปนะครับ เป็นน็อตรอง เป็นการ อันนี้ครั้งแรกเลยนะ ในชีวิตผมไม่เคย ไม่เคยอัปเกรดคอมมาก่อนเลยนะครับ เป็นการครั้ง เป็นการอัปเกรดครั้งแรกเลย ไม่รู้ว่าถูกผิดยังไงเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ขัน อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขันนะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับที่คีบเล็กๆนะครับ ผมเอามาคีบ อ่า ก็ใส่ไป หมุน พอรู้สึกว่าเออ พอแน่นแล้ว แต่ว่าไม่อยากให้แน่นมากนะครับ เอาแบบพอ พอแน่นนะครับ ก็ทำการใส่ เอส เอส ดี card ของเราไปได้เลยนะครับ อืม ซึ่งตัวที่ผมอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เพิ่มมาอีก ห้าร้อย กิกนะครับ เพิ่มมาอีก ห้าร้อย กิก จากเดิมที่มีอยู่แล้ว สองร้อยห้าสิบ นะครับ ก็อัปเกรดเพิ่มไป เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิกทั้งหมด แต่พอใช้งานจริงมันก็แบบ อาจจะไม่ถึง อาจจะแบบไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ อ่า พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบ เอ่อ ตัวของ เอส เอส ดี card มันก็จะแบบมีความรู้สึกว่าแบบมันจะเด้งๆขึ้นมานิดนึงนะครับ พอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เราก็ให้กดลงไปเลยนะครับ ให้เรากดลงไป เดี๋ยวเราดูดูในคลิปนะครับ อ่า ให้เรากดลงไปแล้วเราก็ใส่ตัวของน็อตขันนะครับ เพื่อที่จะยึดนะครับ อ่า ผมใช้เป็นที่คีบขนาดเล็กนะครับ คีบตัวของน็อตนั้นมานะครับ นี่ แล้วก็ใช้ไขควงอันเล็กๆนะครับ ไขควงอันเล็กๆ อ่า ใส่ลงไปแล้วก็กดนะครับ แล้วก็ทำการขันน็อตยึดนะครับ ให้มัน เอ่อ แข็ง ให้มันแข็งแรงนะครับ ให้มันแข็ง ให้มันแข็งแรงนะครับ อ่า ผมก็ขันไปพอประมาณนะครับ ไม่ได้ขันจนมันแน่นจนเกินไปนะครับ เอาแค่ให้มันอยู่ ให้มันแข็งแรงนะครับ อ่า พอได้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ทำการใส่การ์ดจอลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป อืม เสร็จแล้วนะครับ นี้ก็จะมา อ่า เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่การ์ดจอนะครับ ทีนี้เราก็จะกดลงไปใส่การ์ดจอลงไปตามแอปเหมือนเดิมนะครับ เออ ผมลืมบอกไปว่าเวลาเราใส่พวก เอส เอส ดี card หรือว่าการ์ดจอเนี่ย มันจะมีช่อง ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมเรียกว่าช่องฟันแล้วกัน ผมเรียกว่าช่องฟันแล้วกันนะครับ เราก็ต้องใส่ช่องฟันนั้นนะให้มันตรงกับรู รู รูที่เราจะเสียบลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอส ดี card หรือว่าเป็นการ์ดจอเนี่ย มันก็จะมีช่องฟันของมันนะครับ ต้องใส่ให้ตรง ตัวของแรมก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเหมือนกัน อ่า แล้วก็ใส่ลงไป อืม ก็ใส่ให้ตรงนะครับ ก็คือแบบทุลักทุเลมากครับทุกคน เป็นการอัปเกรดคอมครั้งแรกแล้วก็แบบรู้สึกดีมากนะครับ ไม่มีความรู้ผมไม่ได้มีความรู้หรือว่าจบ เรียนจบอะไรพวกนี้มานะครับ ก็แบบอาจจะ ไม่ค่อยอาจจะแบบไม่ได้เก่งหรือไม่ได้อะไรหรอกศึกษาตาม YouTube นี่แหละ แล้วก็มา มาทำเอานะครับ อืม ไว้ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ก็อาจจะแบบ ซื้อคอมแบบสเปคแรงๆอะไรแบบนี้มานะครับ อ่ะ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคน